กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมรับฟังสาวออนก็กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวออนพารวยเนาะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นต้องยินดีกับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะยินดีนำเด้อจ้ะแนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดก็เข้านะคะ ยินดีนะคะสำหรับใครเอาไปเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเนาะพี่น้องของฮานอยมัดรวมสามนอยของวันที่ยี่สิบสามนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปเนาะว่าเข้าตัวไหนเนาะส่วนตัวที่สาวออนให้ไปเด่นหกกับเด่นแปดฟันหกนะคะพี่น้อง เอ่อเดี๋ยวสรุปตัวนี้เลยเนาะตัวที่มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะตัวที่สาวออนให้ไป เข้าตัวนี้นะคะพี่น้องเข้านอย ปกติ สามแปดออกสามแปดสาวออนให้ไปแปดสามนะคะพี่น้องมาตัวกลับนะคะพี่น้องยินดีด้วยเด้อจ้ะผู้ใดเพิ่นเอาไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตัวอื่นที่สาวเออสาวออนให้ไปเนาะเด่นแปด พิเศษออก สามแปดสองสาวออนให้เด่นไปนะคะพี่น้องแต่สาวออนเจาะไม่เข้านะคะมาแปดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์เนาะไม่มีแปดสองตัวนี้ก็หลุดนะคะสามตัวส่วนสามตัวก็หลุดไปนะคะพี่น้องหลุด เจ็ดสองสี่ก็หลุดนะคะ หลุดค่ะ หนึ่งศูนย์ก็หลุดนะคะพี่น้องตัวนี้ ส่วนแปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่งก็หลุดนะคะพี่น้อง สามศูนย์ก็หลุดเข้าเฉพาะปกติ สามแปดออกตัวกลับที่สาวโอนให้ไปเนาะแปดสามนะคะพี่น้องตัวที่สาวโอนเจาะให้เนาะยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาดูของวันที่ยี่สิบสี่กันต่อเลยค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบสี่ที่สาวโอนจะให้ไปนะคะวันนี้สาวโอนชอบเด่นนะคะ เด่นตัวเด่นที่สาวโอนจะให้ไปเด่นสองนะคะแล้วก็เด่น สามฟันสองนะคะพี่น้องสามารถเอาไปรูดไปวิ่งได้เด้อสายรูดสายวิ่งสองกับสามเนี่ยเอาไปรูดได้จ้ะแต่ตัวฟันที่สาวโอนฟันให้ฟันสอง เจาะนะคะเจาะ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็สอง เก้านะคะส่วนหลักสามก็จะเป็น สามแปด สามสี่ สามหนึ่ง สามหกนะคะพี่น้องสามตัวก็จะเป็น สามสองสาม สาม สองศูนย์ สองสามหนึ่งนะคะตัวที่สาวออนจะเน้นให้นะคะ สองสาม สองศูนย์นะคะส่วนหลักสาม สามหนึ่งแล้วก็สามหกนะคะสามตัวก็จะเป็นสองสามหนึ่งนะคะพี่น้องถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ คำเตือนนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะคะพี่น้องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบแนวทางที่สาวออนให้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะจดไว้แคปไว้กันลืมเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับฮานอยมัดรวมสามนอยของวันที่ยี่สิบสี่สาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยก่อนออกไปสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวออนลงแนวทางให้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ